โครงการพัฒนาการศึกษารู้เท่าทันสื่อ ภายใต้กิจกรรมย่อยพัฒนาฐานคิดสำหรับเยาวชนนักเปลี่ยนแปลงสังคมเป็นธรรม เป็นการริเริ่มนะคะที่มีวัตถุประสงค์ในการหนึ่งสร้างพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเยาวชนที่สนใจในมิติความเป็นธรรมทางสังคมนะคะ ได้มีโอกาสมาพบปะพูดคุยกับเครือข่ายนักศึกษา เพราะว่าในกิจกรรมนี้นะคะ เราร่วมมือกับมหาลัยทั้งสิ้น สาม มหาลัยนะคะ ในการที่จะสร้างเครือข่ายนักศึกษา แล้วก็ในส่วนของนักศึกษาที่สนใจอยากขับเคลื่อนประเด็นสังคมเป็นธรรมเนี่ย ก็จะได้มีโอกาสในการที่จะพัฒนาโครงการเล็กๆนะคะ แล้วมีความคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการเล็กๆเหล่านี้จะได้รับการสนับสนุนให้สามารถทำได้จริงในอนาคตค่ะ เราร่วมมือกันกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางนะคะ ภายใต้คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ และ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ภายใต้คณะสังคมวิทยามนุษยวิทยานะคะ รวมถึงมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ในส่วนของภาควิชาสตรีศึกษาคณะสังคมศาสตร์ และคณะรัฐศาสตร์ และรัฐประศาสตร์นะคะ ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ได้มีนักศึกษามาเข้าร่วมทั้งสิ้นจำนวน สามสิบ คนนะคะ นักศึกษาเหล่านี้ได้ร่วมมือกันนะคะ ทำความเข้าใจ ฐานคิดที่สำคัญในการที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมเป็นธรรมได้แก่มุมมองในมิติทางเพศนะคะ ประเด็นเรื่องสิทธิมนุษยชนที่ครอบคลุมมิติของผู้หญิง มิติชนเผ่าพื้นเมืองนะคะ แล้วก็มิติของบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ และหัวใจสำคัญในการทำเรื่องการศึกษารู้เท่าทันสื่อก็คือฐานคิดเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อหรือ Media Literacy นะคะ หลังจากน้องๆมีพื้นฐานวิธีคิดเหล่านี้แล้วนะคะ เรายังได้จัดกระบวนการเรียนรู้ออกเป็นการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์นะคะ เรามีเซสชั่นที่มีวิทยากรนะคะ คือคนที่มาจากชุมชนนะคะ ซึ่งมีแนวคิดและได้นำแนวคิดเหล่านี้ลงไปทำงานเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมได้จริงนะคะ อย่างเช่นชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองนะคะ หรือแม้กระทั่งเยาวชนที่เป็นเฟมินิสต์นะคะ ที่มีความเข้าใจเรื่องมิติความเหลื่อมล้ำทางเพศนะคะ ความเหลื่อมล้ำทางสังคม ก็มีโอกาสทำโครงการในโรงเรียนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะพาเสียงนะคะ แล้วก็สภาพปัญหาของเยาวชนเจ้าของปัญหาเนี่ยได้ลุกขึ้นมารณรงค์ผ่านศิลปะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ มิติของความหลากหลายทางเพศเองนะคะ เราจะพบว่าเยาวชนที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยก็มีส่วนร่วมอย่างยิ่งในการที่จะอยู่ในเวทีนะคะ แล้วก็สะท้อนสภาพปัญหา
มนุษยชนต่างๆ แล้วก็แนวทางการแก้ไขปัญหาจากประสบการณ์ของ ทันด้วย
เป็นเรื่องที่เราสนใจอยู่แล้ว แล้วก็เป็นสายเฟมินิสต์มาก่อนด้วยในบางเรื่อง
ตระหนักกับมันมากขึ้นในเรื่องประเด็นสังคมต่างๆ
ได้แลกเปลี่ยนกันได้มองในมุมอีกมุมหนึ่ง
แล้วก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสังคมด้วยค่ะ
สิ่งเหล่านี้ค่ะเกิดขึ้นในการอบรม สองวัน สองคืนนะคะ รวมถึง session ในส่วนของ สาม สถาบันนะคะ ก็คือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ก็มีตัวแทนคณาจารย์ได้ร่วมพูดคุยในเวทีในมิติของการส่งเสริมนักศึกษานะคะ ในการที่จะมีความเข้าใจทางด้านวิชาการ และสามารถที่จะทำให้วิชาการเหล่านั้นเนี่ยนำไปสู่ปฏิบัติการเพื่อนำไปสู่สังคมเป็นธรรมนะคะ
คือจำกัดนะคะที่สองชั้นก็คือว่าด้วยความที่เป็นการศึกษาแล้วเนี่ยเรามองในเรื่องของการที่มันต้องแตกต่างแล้วเขาก็จะเห็นสิทธิชนเผ่าพื้นเมือง แอล จี บี ที เนี่ยนะคะเราก็จะมี supporter แล้วมันก็ยั่งยืนนะคะ
เราต้องการให้คนรุ่นใหม่นะคะเข้าใจและตระหนักรวมถึงสามารถที่จะเปลี่ยนผ่านจากแนวคิดไปสู่ปฏิบัติการนะคะ น้องๆได้ระดมประเด็นปัญหาที่เยาวชนสนใจนะคะ เยอะมากเลยค่ะ อย่างเช่นประเด็นเรื่องการศึกษาที่มันมีความเหลื่อมล้ำอย่างยิ่งในพื้นที่ของชนเผ่าพื้นเมือง แล้วก็พื้นที่ของคนที่ถูกทำให้เป็นกลุ่มน้อยด้วยเหตุแห่งเชื้อชาติเผ่าพันธุ์นะคะ มิติเรื่องของความรุนแรงทางเพศนะคะ อย่างเช่น sexual harassment นะคะ หรือมิติเรื่องความเหลื่อมล้ำทางเพศในพื้นที่ทำงานนะคะ มิติเรื่องของสิทธิของผู้หญิงที่มีความหลากหลายทางเพศที่ยังเขาเรียกว่า under represent นะคะ หรือว่ายังไม่ได้ถูกมองเห็นเสียงยังไม่ได้ถูกรับฟังรวมถึงยังไม่ได้รับการสนับสนุนเท่าที่ควรนะคะ ในภาพสังคมใหญ่รวมถึงในขบวนการเคลื่อนไหว แอล จี บี ที ไอ คิว นะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ ประเด็นเฉพาะ เช่นนะคะ เรามีคนจำนวนมากในสังคมไทยนะคะ ที่ยังเข้าไม่ถึงสัญชาตินะคะ ก็มีคนห่วงใยแล้วก็สนใจที่อยากจะขับเคลื่อนในมิติของสิทธิของคนที่ยังไร้สัญชาติใน พื้นแผ่นดินไทยนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ เมื่อน้องๆได้คัดเลือกประเด็นแล้วนะคะ ก็มีโอกาสรวมกลุ่มนะคะ กับคนที่สนใจตรงกัน แล้วลองออกแบบกิจกรรมนะคะ ออกแบบโครงการที่มีเป้าหมาย มีวัตถุประสงค์นะคะ แล้วก็มีแผนงาน แล้วกิจกรรมเหล่านี้นะคะ จะไม่สามารถที่จะทำได้จริงเลยหากขาดการสนับสนุนนะคะ เพราะนั้นเราเองก็ provide นะคะ หรือเตรียมการสนับสนุนไว้ สาม ระดับด้วยกันนะคะ ระดับที่หนึ่งก็คือ สถาบันการศึกษาค่ะ มีพื้นที่นะคะ แล้วก็มีทรัพยากรจำนวนหนึ่งที่สามารถสนับสนุนนักศึกษาของตัวเองได้นะคะ เพราะนั้นมีน้องหลายคนเลยค่ะ ที่น่าจะกลับไปพูดคุยกับสถาบันเพื่อขับเคลื่อนมิติหรือโครงการที่น้องๆได้ออกแบบนะคะ มิติที่สองนะคะ ก็คือองค์กรของเราเองนะคะ มูลนิธิ Sangsan Anakot Yawachon ค่ะ เราก็มีทรัพยากรที่จะสนับสนุนนะคะ ให้น้องๆได้สามารถทดลองทำโครงการได้จริงนะคะ แต่มากไปกว่านั้นนะคะ เรามีเซสชั่นในเรื่องของเราเชิญองค์กรทุนนะคะ เข้ามาแนะนำองค์กรแล้วก็ช่องทางในการเข้าถึงทุนค่ะ เพราะนั้นก็ยังมีช่องทางที่สามสำหรับน้องๆที่มีแผนอยากจะทำกิจกรรมอยากเข้าถึงทุนนะคะ ได้รู้จักนะคะแหล่งทุนและได้เข้าใจว่าการจะเข้าถึงแหล่งทุนนั้นต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นโอกาสที่เราสนับสนุนนะคะ คนรุ่นใหม่ให้สามารถ เข้าใจตัวเองนะคะ เข้าใจแนวคิดเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมเป็นธรรม และนะคะสามารถที่จะได้รับการสนับสนุนจนสามารถที่จะ action ได้ค่ะ
ในฐานะตัวแทนของชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองจากวัดแม่สามแลบด้วยค่ะ จากการที่แบบได้ทำงานวิจัย เอฟ อาร์ ร่วมกับ มูลนิธิ Sangsan Anakot Yawachon นะคะก็อยาก ก็มีจุดมุ่งหมายด้วยว่าจะอยากไปแชร์เรื่องราวประสบการณ์นะคะแล้วก็รวมถึงผลของการค้นพบในงานวิจัยค่ะให้กับ ผู้เข้าร่วมได้ฟังด้วยและรวมถึงได้มีอยากแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับ แนวคิดแล้วก็แบบประเด็นเรื่องต่างๆซึ่งเราเองเนี่ยเราก็ได้ไปแชร์ประสบการณ์เช่นกันซึ่งเป็นประสบการณ์ผ่าน ประสบการณ์ของเราเองและรวมไปถึงผู้หญิงในชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองแม่สามแลบด้วยค่ะก็มีทั้งเรื่องประเด็นของชนเผ่าพื้นเมืองนะคะแล้วก็โดยเฉพาะชนเผ่าพื้นเมืองแม่สามแลบที่ยังคงไร้สัญชาติค่ะพวกเราเผชิญกับในเรื่องของการถูกเลือกปฏิบัติแล้วก็การละเมิดสิทธิต่างๆแล้วก็มีอัตลักษณ์ที่ทับซ้อนและรวมไปถึงการรักษาพยาบาลแล้วก็การการเข้าถึงการศึกษาที่ไม่เท่าเทียมและมากกว่านั้นก็ในเชิงของประเด็นเรื่องของ วัฒนธรรมชายเป็นใหญ่ที่ในชุมชนของเราเองนะคะก็ยังมีวัฒนธรรมชายเป็นใหญ่แล้วก็มีการแบ่งกรอบชายหญิงอย่างชัดเจนและรวมไปถึงการไม่ยอมรับในเรื่องของ แอล จี บี ที ไอ คิว หรือความหลากหลายทางเพศค่ะ ตรงนี้เราก็ได้มีการแชร์ไปด้วยแล้วและมีอีกส่วนหนึ่งก็คือนอกจากในเรื่องของเชิงวัฒนธรรมตรงนี้แล้วอะค่ะก็มีเรื่องของการเข้าถึงทรัพยากรที่เป็นส่วนหนึ่งหรือว่าเป็นส่วนหลักสำคัญในของงานวิจัยชุมชนนะคะที่เผชิญว่าคนชนเผ่าพื้นเมืองและชนเผ่าพื้นเมืองไร้สัญชาตินะคะยังไม่ยังมีข้อจำกัดในการเข้าถึงทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดินเอ่อเรื่องน้ำแล้วก็และมากกว่านั้นคือยังมีการโครงการได้รับผลกระทบจากโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ของภาครัฐแล้วก็นายทุนนะคะที่ที่ในอย่างในชุมชนของเราเองที่กำลังจะเผชิญกับการสร้างเขื่อนนะคะ พอเราได้มีการแชร์เรื่องประเด็นนี้ค่ะก็คือเอ่อน้องๆที่เข้าร่วมค่ะจากหลากหลายสถาบันนะคะไม่ว่าจะเป็นมขอนแก่นเองหรือมมทลำปางมชนะคะและรวมไปถึงน้องๆจากราชภัฏเชียงใหม่อะค่ะก็มีการสะท้อนว่าบางคนอะยังไม่เคยได้ยินคำว่าชนเผ่าพื้นเมืองเลยก็มีค่ะแล้วก็ในเรื่องของประเด็นที่เราได้รับผลกระทบในเชิงของชนเผ่าพื้นเมืองไร้สัญชาติเองก็ยังไม่บางคนยังไม่เคยถูกรับฟังแล้วก็แบบยังไม่เคยรับรู้ในส่วนนี้เหมือนกันแล้วก็ มีกระทั่งจนถึงแบบบางคนรู้สึกว่าแบบเออมันคงจะไม่มีแล้วในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชนเผ่าพื้นเมืองเอ่อที่ได้สัญชาติแล้วหรือไม่เรื่องของ แอล จี บี ที ไอ คิว หรือในหลายๆหลายๆในหลายๆสังคมอะค่ะก็ยังแบบยังสร้างความเชื่อว่าแบบชนเผ่าพื้นเมืองไม่มี แอล จี บี ที ไอ คิว อย่างเงี้ยค่ะในพื้นที่ตรงนั้นนะคะในที่เราได้ได้มีการแชร์ประสบการณ์ตรงนั้นไปก็รู้สึกว่าเราเป็นพื้นที่หนึ่งที่ได้รณรงค์ว่าเอ้ย มีการมีอยู่ของชนเผ่าพื้นเมืองโดยเฉพาะชนเผ่าพื้นเมืองที่ได้สัญชาติและชนเผ่าพื้นเมืองที่เป็น แอล จี บี ที ไอ คิว หรือว่าชนเผ่าพื้นเมืองที่มีความหลากหลายทางเพศยังมีอยู่แล้วก็ต้องการการยอมรับ ใช่ค่ะ
ได้มีโอกาสในการที่จะเข้าร่วมเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงาน โดยเราใช้แนวคิดทฤษฎีเฟมินิสต์ในการที่จะทำงานขับเคลื่อนทางด้านสังคมพัฒนาให้เยาวชนค่ะมีความรู้ในเรื่องสิทธิมนุษยชน ความเป็นธรรมทางเพศ และแนวคิดเฟมินิสต์ในการที่จะทำงานเปลี่ยนแปลงเพื่อสังคมค่ะในพื้นที่การศึกษา ซึ่งเราเน้นย้ำในเรื่องของการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับเด็กเยาวชนชนเผ่าพื้นเมืองที่เป็นผู้หญิง และก็เด็กที่มีความหลากหลายทางเพศนะคะ การที่เราได้มาแลกเปลี่ยนในพื้นที่เวทีนี้ค่ะ มันทำให้สร้างการตระหนักและเข้าใจว่าคนเด็กชนเผ่าพื้นเมืองเนี่ยค่ะเผชิญกับปัญหาอะไรอยู่ และพวกเขาต้องการอะไร เพื่อที่จะให้สังคมตระหนัก แล้วก็ร่วมที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมให้มีความเป็นธรรมมากขึ้นนะคะ ซึ่งความสำเร็จอย่างแรกที่เรามองเห็นก็คือในเรื่องของการสร้างการตระหนักรู้ให้กับเยาวชนที่อยู่ในระบบการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยเองนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของประเด็นของชนเผ่าพื้นเมืองเองเนี่ยก็สร้างการตระหนักมากๆทำให้นักศึกษาเองเนี่ยได้มีความเข้าใจประสบการณ์ของชนเผ่าพื้นเมืองว่าเผชิญกับปัญหาอย่างไรบ้าง แล้วก็ได้เห็นความต้องการของชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองเองด้วยเนี่ยค่ะ แล้วจากการตระหนักเนี่ยค่ะมันทำให้เขาอยากมีส่วนร่วมในการที่จะเปลี่ยนแปลงชุมชนให้ได้รับความเป็นธรรมจากรัฐบาลเองหรือจาก คนในสังคมเองด้วยเงี้ยค่ะ อันนี้ในฐานะนักศึกษาเองที่เรียนอยู่ในระบบการศึกษานะคะ มองว่า ในระบบการศึกษาเองเนี่ยเรียนภาคทฤษฎีเยอะมาก แต่ว่าไม่เคยได้เรียน การปฏิบัติจริงๆ หรือประสบการณ์จากคนที่นำทฤษฎีไปปฏิบัติจริงๆ ซึ่งการที่มีพื้นที่แบบนี้มันทำให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้มีมุมมองที่ ต่อยอดจากทฤษฎีที่เราได้เรียนมาเนี่ยค่ะไปสู่การปฏิบัติใช้ได้จริงๆ ซึ่งมองว่าการที่นำทฤษฎีไปปฏิบัติเนี่ยค่ะมันสามารถ เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมได้ และการรวมกลุ่มกันเนี่ยค่ะมันเป็นการรวมกลุ่มที่ สร้างสรรค์เองเนี่ย จะได้ขยายการทำงานเพิ่มขึ้นในพื้นที่ของ สถาบันนะคะ อย่างเช่นมหาวิทยาลัยขอนแก่น รวมไปถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางเองด้วยเนี่ยค่ะ แล้วนอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังเกิดการที่ เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้มีแผนที่จะทำงานโครงการที่จะทำงานเพื่อสังคมเนี่ยค่ะ แล้วเขาเองก็ได้มีพลังที่จะกลับไปทำงานเพื่อที่จะพัฒนาชุมชนของตัวเอง หรือพัฒนากลุ่มเป้าหมายที่ตัวเองต้องการที่จะ ทำให้มี ได้รับสิทธิหรือรวมไปถึงเรื่องของการพัฒนาด้านอื่นๆที่ดีขึ้นเนี่ยค่ะ
การสื่อสารกับสังคมเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะอย่างทำสารคดีอย่างอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าได้เรียนหลาย ๆมิติทั้งเรื่องของอาชาวชุมชนพื้นเมืองที่ได้รับประสบปัญหาต่าง ๆ ที่ไม่ได้รับการแก้ไขจากภาครัฐ หรือเขาได้ถูกละถูกละเลยไม่ได้รับการดูแลอย่างเท่าที่ควรนะครับ ซึ่งก็อยากให้เห็นปัญหาส่วนนี้เป็นเป็นหลักครับ แล้วก็เข้ามาแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน
ได้เรียนรู้อ่าหลากหลายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าปัญหาของ กลุ่มชาติพันธุ์ที่ ที่เรายังไม่เคยรู้อะค่ะ ปกติก็คือจะมีออกสื่อบ้าง แต่ว่าปัญหาที่ออกสื่อก็มันเป็นปัญหาที่ ไม่ได้ออกหมดจริง ๆ ที่เราไม่ได้รับฟังจากคนในพื้นที่ค่ะ มา กิจกรรมอบรมครั้งนี้ก็ได้ รับรู้รับทราบหลาย ๆ อย่างของปัญหาค่ะ
คือเราอยู่กับสื่อกระแสหลักมานานนะคะเรา เป็น คนกลุ่มนอกที่ไม่ได้รู้ว่าข้างในเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง พอเราได้มาฟังมารับรู้ว่าเออ เขาเจออะไรแบบนี้อยู่นะ เรารู้สึกว่ามัน อิมแพค มากๆจริงๆค่ะ
สิ่งที่ได้เรียนรู้คือหลักๆเลยคือเรื่องสื่อครับ เรื่องสื่อเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่าในปัจจุบันของเราเนี่ยเราใช้สื่อในด้านต่างๆ เลยทั้งโซเชียลมีเดียหรือว่าสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆครับที่เราอะได้ใช้ ส่วนต่อมาก็คือเรื่องเฟมินิสต์แล้วก็เรื่องชนเผ่าพื้นเมืองครับ โดยที่สองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมสนใจพอสมควรเลยครับ
อย่างการอบรมรู้เท่าทันสื่อเนี่ยค่ะจะสอนให้พวกเรามี critical thinking ซึ่ง critical thinking เนี่ยก็สำคัญกับในรายวิชาประวัติศาสตร์ของพวกหนูมากเหมือนกันค่ะคือพวกหนูต้องหาหลักฐานแล้วก็ต้องพิจารณาว่าหลักฐานเนี่ยใครเป็นคนเขียนเขียนขึ้นเมื่อไหร่ทำไมแล้วก็เขียนขึ้นอย่างไรด้วยวิธีการแบบไหนค่ะ ในส่วนของหนูเนี่ยเรียนแต่ภาคทฤษฎีไม่ได้ลงไปปฏิบัติการในพื้นที่จริงเหมือนของเพื่อนที่เรียนสังคมสงเคราะห์ศาสตร์อะค่ะซึ่งตรงนี้เราก็สามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ของเพื่อนที่ได้ไปลงในพื้นที่จริงได้ค่ะว่า เราจะเอานำกลับมาพิจารณากับภาคทฤษฎีทฤษฎีที่เราเรียนยังไงในวิชาเฟมินิสต์หรือว่าในรายวิชาประวัติศาสตร์ของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
มาแลกเปลี่ยนกันในการทำเวิร์กช็อปเมื่อวานที่เมื่อวานใช่ไหมคะเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ของค่ายนี้ที่ทำให้เราเนี่ยมันมีพื้นที่ปลอดภัย กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นของเรา และฉะนั้นแล้วเนี่ยการรับฟังกันมันทำให้เราเกิดอาจจะเกิด ความรู้ใหม่ เกิดกระบวนการคิดแบบใหม่ ๆ ที่เราต้องยอมรับ แล้วก็ให้ความสำคัญในทุกๆมิติและทุกๆบริบทค่ะ
เราโฟกัสตรงที่ เรามาเราได้ความรู้อะไรครับที่จะแบบเอาไปเผยแพร่ ตามจุดประสงค์ของค่ายนี้ครับก็คือให้เรารู้เท่าทันสื่อและก็ความหลากหลายที่ ทุกคนต่างก็มองไม่เห็นครับเราก็มีหน้าที่สะท้อนออกไปให้แบบเกิดข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง แล้วก็ให้สังคมรับรู้ว่าเออในความเป็นจริงแล้วอ่ะในสังคมอ่ะมันยังมีอะไรมากกว่าที่เราคิดไว้ครับ
ค่ะซึ่งการเวิร์กช็อปเนี่ยค่ะทำให้เราได้ระดมความคิดเห็นกับเพื่อนที่มาจากแต่ละสถาบันทำให้เราได้มีการ คิดประเด็นต่างๆค่ะซึ่งประเด็นต่างๆก็จะเป็นประเด็นทางสังคมประเด็นที่เราคิดทั้งหลายนะคะก็สามารถคิดวิธีการแล้วก็ขั้นตอนในการที่เราจะ movement หรือว่าพัฒนาหรือว่าจะพัฒนาสังคมเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในสังคมได้ค่ะถ้าสมมติว่าจะทำในเรื่องของ ถ้าเป็นแบบนามธรรมก็คือการปฏิรูปการศึกษาคืออยากให้เด็กไร้สัญชาติเด็กข้ามชาติหรือว่าลูกหลานแรงงานข้ามชาติแล้วก็เด็กชายขอบทุกคนนะคะเข้าถึงระบบการศึกษาโดยที่ปราศจากความเหลื่อมล้ำแล้วก็ทำให้เด็กทุกคนเกิดความเท่าเทียมทางการศึกษาค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่อยาก movement แล้วก็อยากทำต่อไปส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือเห็นความสำคัญของกลุ่มผู้หญิงอะค่ะเนื่องจากผู้หญิงในชุมชนปัจจุบันยังเผชิญกับในเรื่องของพืชเชิงเดี่ยวหรือว่าพืชเศรษฐกิจถ้าสมมติว่าเรามีตลาดหรือว่าศูนย์รวมที่ทำให้เขาสามารถขายสินค้าเขาได้โดยที่ไม่ผ่านนายทุนนะคะคิดว่าจะตรงนี้จะทำให้กลุ่มผู้หญิงได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เราคิดอะค่ะก็จะกลายเป็นธุรกิจหรือว่า สิ่งที่สร้างให้กับเพื่อนสังคมได้กับชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองอะค่ะ
มีการแลกเปลี่ยนกันระหว่างมหาวิทยาลัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความไม่เป็นธรรมของชนเผ่าพื้นเมือง หรือว่ากลุ่ม แอล จี บี ที คิว หรือว่า ความหลากหลายทางเพศค่ะ ก็ได้มีการแลกเปลี่ยนแล้วก็อยากจะต่อยอดในการทำเป็นโครงการ เพื่อที่จะขับเคลื่อนให้มันเกิดการเคลื่อนไหวในสังคม ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคม อาจจะเป็นจากจุดเล็กๆที่ตัวเองอยู่เพื่อไปสู่กระบวนการที่มีความยิ่งใหญ่ แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นในสังคมอะค่ะ อยากให้ทั้ง สาม หรือว่า สี่ มหาวิทยาลัยที่เราได้มาเจอกันใน สาม วัน สอง คืนนี้ค่ะ ได้สร้างเครือข่ายในการขับเคลื่อนทางสังคม ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านที่ทุกคนสนใจค่ะ ที่เกิดความไม่เป็นธรรมทางสังคม หรือว่าเป็นสิ่งที่เกิดความผิดปกติในสังคม แต่คนมองว่ายังเป็นเรื่องที่ปกติทั้งๆที่ความจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องปกติค่ะ พวกเราก็อยากจะสร้างเครือข่ายตรงนี้ เพื่อที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมในอนาคตค่ะ
สอนในห้องเรียนนะคะ เราก็เห็นชัดเลยว่ามันเกิด ขาดการเชื่อมโยงกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสถานการณ์จริงใช่ไหมคะ เด็กๆอาจจะเรียนรู้ concept แนวคิดทฤษฎีต่างๆ แต่ว่า ก็ยังไม่เห็นภาพที่ชัดเจนว่าเอ๊ะ แนวคิดทฤษฎีเหล่านี้มันจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาทางของสังคมที่เกิดขึ้นจริงได้ยังไงนะคะ ในโครงการนี้การอบรมครั้งนี้มันเกิดการสะท้อนประสบการณ์เนาะจากคนที่ มีประสบการณ์โดยตรงรับได้รับปัญหาโดยตรงหรือว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยในเรื่องของความเหลื่อมล้ำทั้งทางเพศทั้งเรื่องของชาติพันธุ์นะคะ มันทำให้เราเห็นเลยว่านักศึกษาพอเขาเริ่มคิดวิเคราะห์เกี่ยวกับประเด็นต่างๆที่เขาสนใจอยู่เนี่ยเขาเริ่มเชื่อมโยงได้เขาเริ่มเอาทฤษฎีที่เราสอนไปนะคือเราจะได้ยินนักศึกษาพูดเรื่องแบบ การบริโภคเชิงสัญญาพูดเรื่องพัทยาคีอะไรเงี้ยแนวคิดที่มันอาจจะดูเป็น นามธรรมมากตอนที่เขาเรียนแต่ว่าเขาเริ่มเชื่อมโยงได้แล้วว่าเออ มันทำแนวคิดเหล่านี้จริงๆแล้วมันก็เป็นต้นเหตุของปัญหาแล้วก็แล้วก็สามารถเอามาสร้าง ความเข้าใจหรือสร้างคำอธิบายหรือว่าสร้างแนวทางแก้ไขได้ในในในสถานการณ์จริงค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คิดว่า เอ่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆเลยในโครงการนี้ค่ะ
เราต้องการให้คนรุ่นใหม่นะคะมีมุมมองฐานคิดที่เพิ่มเติมก็คือเรื่องของการดูแลกันและกันแล้วก็เรื่องของการ มีสุขภาวะที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นในกระบวนการเองเนี่ยก็จะส่งเสริมให้น้องๆได้มีเวลาที่พักผ่อนนะคะอย่างสงบกลางคืนมีอาหารที่ส่งเสริมสุขภาพรวมถึงมีกิจกรรมนะคะอย่างเช่นการไปแช่น้ำร้อนนะคะการเดินขึ้น ไปนมัสการไปไหว้พระนะคะถ้าใครไม่สนใจนะคะก็สามารถที่จะออกแบบกิจกรรมย่อยๆเพื่อให้ตัวเองได้กลับมาอยู่นะคะท่ามกลางธรรมชาติแล้วก็เรียนรู้ที่จะ ฟังเสียงนะคะธรรมชาติและเสียงตัวเองสิ่งเหล่านี้คือเครื่องมือหรือฐานคิดที่เราอยากให้คนรุ่นใหม่ได้ action นะคะ ผลสำเร็จของโครงการนี้นะคะเราคิดว่ามีสามระดับด้วยกันเป็นอย่างน้อยนะคะระดับที่หนึ่งก็คือน้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะก็เกิดการพัฒนาศักยภาพนะคะนอกจากจะมีแนวคิดแล้วยังมีไอเดียนะคะยังมีแผนงานที่อยากจะกลับไปทำงานเพื่อขับเคลื่อนสังคมเป็นธรรมได้จริงนะคะอันที่สองนะคะระดับสถาบันเอง เรารู้สึกนะคะโชคดีเป็นอย่างยิ่งที่เราได้รู้จักกับสถาบันการศึกษาที่ให้ความสำคัญกับการดูแลนักศึกษาและสนับสนุนให้นักศึกษาออกมาเคลื่อนไหวและมหาลัยเองนะคะสถาบันเองเนี่ยก็ยังมีคอมมิชเมนต์นะคะที่อยากจะสนับสนุนนักศึกษาต่อเนื่องทั้งนักศึกษาโดยตรงนะคะรวมถึงการปรับเปลี่ยนหลักสูตรวิธีการสอนเพื่อให้เอื้อให้คนรุ่นใหม่ได้มีแนวคิดในการเปลี่ยนแปลงสังคมเราก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างยิ่งนะคะระดับที่สามก็คือระดับการสร้างเครือข่ายนะคะ cross สถาบันแล้วก็ cross sector นะคะหมายความว่าอะไร สามสถาบันที่มาร่วมมือกันนะคะในอนาคตก็อาจจะมีความร่วมมือในการที่จะขับเคลื่อนต่อแต่น้อยที่สุดนะคะที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือเราได้ร่วมมือกันแล้วค่ะที่จะเอื้อให้นักศึกษาได้มาเจอกันซึ่งประกอบไปด้วยสามส่วนด้วยกันก็คือคนรุ่นใหม่นะคะซึ่งเป็นนักศึกษาสามสถาบันสถาบันการศึกษาทั้งสามที่เป็น partner กับ อันที่สามก็คือมูลนิธิ Sangsan Anakot Yawachon นะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะเกิดขึ้นได้จากการสนับสนุนขององค์กร International Foundation for Electoral System นะคะ หรือองค์กร ไอ เฟด ที่ให้การสนับสนุนโครงการการศึกษารู้เท่าทันสื่อนะคะ การรู้เท่าทันสื่อทำให้เราสามารถที่จะเสริมพลังคนรุ่นใหม่ นำไปสู่นะคะ การขับเคลื่อนเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมเป็นธรรมโดยการใช้แนวคิดเรื่องของสิทธิมนุษยชน ความเป็นธรรมทางเพศ และเข้าใจตระหนักถึงความสำคัญของการรู้เท่าทันสื่อ โดยมียุทธศาสตร์ในการที่จะรณรงค์นะคะ ให้สื่อมีความ inclusive รอบด้านมากขึ้น เพื่อไม่สู่การนำไปสู่นะคะ การกีดกันทำให้คนเป็นชายขอบ เพื่อพัฒนาสิทธิคนชนเผ่าพื้นเมือง ผู้หญิง เด็กเยาวชน และคนที่มีความหลากหลายทางเพศ